ไดโนเสาร์นะครับ
ทึกทึก
โอ้ เพื่อยิงมาได้เนาะตัวนี้ กลับมารอบสองเนาะ บักแอวขาดบ่
มันกี่บันเดา
ขาหักข้างนึงเนาะ ยังไปได้เสยอยู่ น่าดีว่ะ เดี๋ยวกินส้มก่อน
แล้วขูดหนังมันออกจากบัดนี้
ครับ
ขูดเกล็ดมัน
ขูดเกล็ดอยู่
เอาเขาเผาก่อนแล้วก็ขูดเกล็ด
แม่น จั่งซี้นัวๆ
โตลงจังซี่เลยตินายตัว
กันเอาไป
โตลงจังซี่เลยตินาย
เป็นยัง เขาก็ลงสีตัวเลยอาจารย์
เอาไป
ไปไปไป
ใส่หูไปเลย
ซิม ง่วง
แซ่บอ่ะ
ผมงงว่ามันหาซื้ออยู่ไส อยู่หน้าบ้าน
งานที่ไก่ง่วงเลย
เก็ดออก
ต้องขอ
ขอเจ็ด ขอเจ็ด
ถอดเกล็ดครับ เอิ้นถอดเกล็ด
ขอไปได้เลยของน้องอยู่เทิง
โอ้โห
เกล็ดมันแข็งบ่ไอ้
โอ้ แข็งนี่ครับ
มันกิน ซ้ำกินข้าวเปลือกเนาะ <coughs> แต่ถ้าตำด้วยกัน
ว่ามันไก่
ก็ว่ามันมาย่างอีก แล้วอีกมาฟัก ฟักอีกก็มาตำ <coughs> นี่กะปอมห้าโตครับมื้อนี้ <coughs> บิ๊กบิ๊ก
เอาอยู่ครึ่งชั่วโมงบ่ลง
เนาะ ได้สั่งกระสุนมาจากสหรัฐเนาะ เพื่อยิงตกไว้ล่ะตัวนี้
นิวเคลียร์บ่ล่ะ
สั่งนิวเคลียร์มาเลย
แบบหินแห่อยู่แถวนั้นล่ะ
ใส่หลังคาเพิ่น ปื้อ ปื้อ แค่หนึ่ง
ไปโจกไปสามบาน
เหม็นคือหยังเนี่ย เดี๋ยวใส่เอาแล้วครับ
โจกใส่มันออกป่ะอาจารย์
แม่น
ใส่นิดหน่อยเนี่ย
แม่น เอาใส่ออก ตัวใดมีไข่ก็เอาไว้
โอ้
มีไข่บ่
ใส่มัน อ๋อ ไม่เอาเลยอาจารย์
โอ้ พริกภูเฮ็ดเสร็จแล้วก่อน
นี่ก็
พริกภูอ่ะ
เผ็ดดิ โอ้ เผ็ด
ตัวนี้มีไข่ปะ
ตัวผู้วะ
โมเน่แล้ว
เถิก
โมเน่ตัวนั้น
นี่ดิ มันเตรียมไข่แล้วมันก็ขึ้นมาไหม ไข่หลังบ่
งั้นวะ ไข่มาหน่อยหน่อยวันนั้นนะ ตับไว้ตับ
จุอยู่
วะ
ซอยจุป่ะ
นี่จุ
จุเจียวเลย
จุกระป๋อม
โอ้ย คนนี้
ไข่บ่
หนาหยาบ
โอ้ย นี่มีด
อ่ะ โอ้
นี่มีดไหม
โอ้ย
โอ้ย
ตัว
มามัน
โอ้ บีแตก
นั่นมัน
มีไข่ปะ
โอ้ย ตัวผู้
ย้อนระบบเถิกเนาะ
นี่สมบูรณ์มันถือกินว่ายัง
เนาะ หลวงพ่อยิงบ่สมินมัน
นะครับ เฮ้ย
ปวดโพดละ
โอ้ย หลาย หลายครับ
ได้แล้ว
นี่ฟักร่วมกันจังหวะนี้
ต้อง
โอ้ ตัวใหญ่ไปตัวนี้
หาบ่ต้องหาหลายครับ ให้มันแพร่อีก ปีหน้าจั่งหากินใหม่ครับ
เดี๋ยวมันสูญพันธุ์
เดี๋ยวสูญพันธุ์ครับ
ซ้ำไส้นี่ละเหมือนก้อนหมู่
หากินนะ บ่ได้หาขายแล้ว
เออ หากินครับ หาอยู่หากินครับ นี่ครับ มือสมัง <laughs> รอบแรกดังแพ้วแพ้ว นายมาดู
กำลังทากินก้อยกะปอมอยู่ครับตอนนี้ แต่ว่าเถิกนี่มันจะเป็นแต่เหนียวบ่ว่า
หมูเหนียวฟักไปแล้วแซ่บคือเก่า
แห้งแล้วฟัก
อ๋อ มันก็ดิ ครับ ลมหุ้มๆ หมดเลย
เอาหุ้มกันครับ รอเบิ่งเลยครับ
โอเค หนึ่ง สอง สาม
แอคชั่น
แอคชั่น ต่อไปเฮากำลังสิฟักกะปอมครับ แม่นบ่
แม่น
โอ้ แน่นตัวก็ได้
คือเด้งดีใช่ปะ
นี่วะ ไม่เป็นตะแหลกดีเลยอาจารย์ แน่นตัวครับ
ครับ กำลังฟัก
ฟักกะปอม
มันแซ่บกว่าแหย่บ่
กินกับแจ่วม่วง
แหย่ก็นี่แซ่บไปนะครับ กะปอมมันแซ่บนะครับ
อ๋อ
แซ่บคนละอย่างนะ
มันคือแหย่เหรอว่า
แม่น
มันพันธุ์เดียวกันเด้ ที่อาจสิ
แต่ว่าแหย่มันเนื้อมันหลาย
แหย่
แม่น เออ แหย่เนื้อมันหลาย
แหย่มันอาจสิหยาบกว่าจักหน่อยเพราะว่า
เนื้อมันหลาย
เนื้อมันหลาย
แม่น
บ่ มันมาเฮ็ดก็แซ่บเหมือนกัน แหย่ก็ได้ เฮ็ดเป็น
บักเถิกนะ ท่านได้สุกอยู่ บักเถิก บ่แม่นมันสุกแล้ว ท่านได้แหมอยู่
ตามไม่บวก
ตำเนาะ
กำลังหกมัน
ตำปรุงผ้าอันนี้มัน
มีผู้ว่าอยากกินก้อยกะปอมแยกไข่พร้อมมาทันว่าแยกไข่ให้พร้อมมาทัน
แยกอะไรแยกใคร
มันบ่มีไข่นะอาจารย์
มันเลยแยกบ่ได้
แม่นมันได้แต่บักเถิกมาเนาะมันบ่ได้ตัวเมียมา
ตัวเมียบ่เอาครับปล่อยไปให้มันแพร่
แม่นมันสิสูญพันธุ์
นี่สูญพันธุ์นะครับ จักหน่อยเขาพิพิธภัณฑ์ก็ไปกินได้นี่
แม่นพิพิธภัณฑ์ก้อยกะปอม มีดาบฟักนี่ดาบฟ้าฝืนนี่ครับนี่
ถามหน่อยก็ฝักมือใส่น้ำครับ
นะ เลียดไม่ต้องใส่ มีเลียดใส่แล้ว
เหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ โอเคโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
ตัดตัดตัดแล้วไป
โอ้แหมอี
โอ้ยแหมอี
ตัวใหญ่จนพอหมด
มันแซ่บเลยนะเพราะว่าตัวนี้แซ่บสุดเลยอาจารย์
แม่นอยู่
เพราะว่ามันถือประมาณ5 นัดนี่แหละยังต่ำๆมาลง
แม่น เวินไปเวินมาอยู่โอ้ย หลังคาแม่นสอดเบิดดูนี่ พื้นเอาอย่างนั้น
ว่าพี่หลอก นี่มันจะหลุดเนาะหัวก็ต่ำเนาะ พี่หลอกก็เสียเขาอยู่ พี่หลอกอะไร
อยู่หั่นบ่
มันได้พี่หลอกอะไร
แม่นอยู่วะ ยิงไปแต่หน่วยตอกหมดห่วย
นี่มันจะหลุดเนาะ
ตัวว่าตัวยิ่งถือปากมันไม่เป็น
ถึงแล้ว
แต่ว่าคือซบเลยมัน
นั่นที่ศพหล่นหมด อันนี้ถือหลังมันยังบ่อยู่ยัง
โอ้ยหนังมันหนามันรู้สึกตัวเนาะอุ๊บปนึง
ถ้ามันเจอดอกของไอ้คือของแน่นรุ่นยิ่งอย่างหัวขาด
โอ้ยดอกอันตอร์ปิโดตัวนั้น
ตอร์ปิโดเลย
นัดเดียวแล้วเอาร่วงเลยเหรอ
ใกล้ตัวไกล ไกลเห็นกระต่าย
ใกล้วัดพร้อม
ไกลวัด เห็นแต่ไก่กระตากกระตากไปโอ้ถือไก่เขาว่ะ
จะแตกตึม
โอ้ย
ไปมูลทาง
ไปว่าทางตากตากเลย โอ้ยิงไก่กูแล้วดีว่าพี่ฮัน เบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ สิเหยาะแล้วครับบัดนี้ ตำแล้ว เอาฟองไปครับ
ใส่แมงวันลงไปนำ
เฮ้ย มา
บ่ เฮาตัว มอง มอง
อาจารย์ เราต้องตำมุนก่อน
สวัสดีครับ นายออนทัวร์ครับ จะเป็นครัวบ้านๆ ครับ ตอนนี้ครับ
แม่นครับ
มีดมา ฝานบักม่วงใส่ ตามด้วยหอมแดงว่าจ้ะ
แม่น หอมแดงกับหอมบัว
แม่น ก็อีหยังนะ หอม เพิ่นเอาหอมมาบ่
เออ วางไว้นะ
หอมคนไปเอานะ
นี่ตัวคุณซอยเร็วแต่จัน มันซอย
โอ้ย
บ่ได้ว่า
บ่ได้ว่า บ่ได้เงินเลย
ทีมงานหยังก็
สิบ่ได้เงินนะ
มาขึ้นไปสามหมอก็มีซีดีอะ
มิดให้เขาไปเที่ยวหมอลำ
ลำสิ
สาวเสียเบิดจักอยู่ไส
นั่นเลย
เห็นบ่ เห็น
เห็น
แสงเขาทางพุ่น
แม่น พอดีเลย ดีงามเลย
ถ้าย้อนแสง
ตามไปครับ
ปาดหอมแดงแล้ว
เนี่ยครับ อีสานครับ ต้องเฮ็ดจังซี่ครับ อีสาน สิผสมคักปะโถ
มันก็
สิผสมคักโถ
ไม่ใช่อะไรเลย
เอาละเนาะ ว่าอะไรหมด
ลูกน้อยพอดี
หมดไว้เลยเนาะ เดี๋ยวครับ ทาหอมก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวครับ ตำมันเข้ากันกับหมูก่อนครับ กินได้ไหม โอ้ ได้แล้วบัดนี้
จัดการอยู่บอกเอาหน่อย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ปกติเขาใส่บักม่วงปลาบักม่วงส้ม
ไม่ซีรีส์ป่ะ
แม่น
บักม่วง บักม่วงปลาก็ได้
มะม่วงน้อยมะม่วงบ้านไหมแซ่บ
เออ แม่นส่งครับ
พอดี
บักม่วงมีในนั่น
มะม่วงนี่เขาพาเป็นเปี้ยงแล้วกินสมไหมเฮ้ย <coughs> ที่อยู่ข้างนอกแก่นนะข้างนอกแก่นที่เขาต่อยลง
ที่น้อยน้อยให้เจ้าอ่อน มันสูงเลยปลาเราก้นมันเอาในรอเราเขาลงไปใส่
อืม
น้ำสูง
โอ้ยข้างนอกแก่นแม่เขามือเขาต่อยลง
โอ้ยมันคิดหอยแล้ว
นี่เห็นไหม
ก็คือหอยแล้ว
ตัวนั้นมันจะแซ่บนะมะม่วงตัวนั้นจะแซ่บ
ตัดกันเนาะ
ครับ
ครับจะซอยหอมแดงไว้ครับ
ตำเนาะ
เออนะนั่นแหละ
สิวะ
เออ ซอยหอมแดง
ใส่เลยเดี๋ยวบัดนี้
แล้วก็สิปรุงเลย
เอาต่อ
แล้วก็ซอยหอมเลยนี่คือ นัวเอาไว้ครับ แซ่บแท้แน่นอนครับ
นี่ครับฝีมือแน่น
<coughs> ฝีมือนายทัวร์เลยครับ พบกับนายเอาทัวร์ครับวันนี้ ครับ
เราถือว่ารายการให้อันหนึ่ง
<laughs>
ว่าจะฟักโดนไหนเด้อขี้เกียจมันหลายมันว่า บ่ฟักโดนมันจะได้หลายตีว่าซั่นล่ะขุนเขียวนะ
มานะ ซอยหอมลงครับวันนี้ ครับ จะปรุงแล้วครับวันนี้ เอาใส่
หอมบ่
หอมใส่เลย
หอม ใส่หอมบ่หมด
โอ้
มันจะกี่เขาก็บ่ใส่หอม
จังว่าแล้ว เอาแล้วบัดนี้ จัดจานครับ นี่คือพริกผงครับ
เออกินไป
ผงครับ
กินไหมเจ้าขัวเองทีไอ้หอมเด้
พริกผงไหมครับ
คั่วเองครับ
พริกเฮ็ดเอง
พริกกู้พริกกู้
ถ้าบุครัวเองมันติดบัวอันนี้
โอ้ยพริกกู เผ็ดได้ดีจัง
ถ้า บัว
เผ็ดนะครับใช่ไร
ใส่ลายเผ็ดลายเนี่ย
พริกบ้านเฮาน่ะ
โอ้
อันนี้บักอันนี้ยังวะ
ข้าวคั่วอันนี้
เออ ใส่ไรบ่
นี่ครับข้าวคั่วครับ ใส่ลายครับยังหอม ข้าวคั่ว
ใส่อันน้ำปลาไป แป้งนัว
ผงนัวครับ โอ้ โทษลายครับ ไปบอกปาดห่อใหญ่หดต้นตองใหญ่
อะไร
น้ำปลาก็ใส่หน่อยแต่พอแล้วบ่
ครับ
นำเลย
เอาเงินยั่วครับ
ไอ้ขอลองหน่อย เราแบ่งไหม
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
โอ้แม่น
โอ้
โอ้พี่เออโทษอะไร
ใช่ไหม
เอาที่มันก็ได้
นี่อะไรวะ
ใช่ไหมจ๊ะ
ขาดยังบอกให้ไอ้ไปเทียม
ใช่ปลาไหม
น้ำไปไหมเพราะว่ามันใส่หน่อยพอ
จะไปครับ
เอาละ
วันนี้เข้มเลยวันนี้
โอเค
อ๋อเทกันนี้ลงไปเลยหมดหมอน
กินไว้ได้จ้ะ
ม่วงหลายคน
ฮะ
ต้มเด้
ว่าผสมเนี่ยม่วงหลายคนมันเลยเกิดเปียกนะ
โอ้
น้ำหนามนี่แข็งมั้งล่ะ เดี๋ยวม่วงใช่ไหมมันเปียกมันเลยเปียก
อ๋อครับ ร้อนบ่แข็ง
ครับม่วงเหี่ย เปียกก็ม่วงม่วงนะ ม่วงม่วงใช่ไหมมัน จะได้ไร
ขาดยังจัง
เฮ้ย
เขาว่าต้องใส่ผงชูรสวะเขาว่า
ม่วงม่วงอะไรพวก
ขายยัง เอาซื้อมึงอีกนะ โอ้ใส่หมูหน่อยพอดีเลย ถ้าใส่หมูหน่อยปะถ้าใครเอาหมูเปล่าใส่นะ พออยู่ปะ พอปะ
โอ้ย
ใส่ผงพริกปะ
พอเผ็ดเอาปะ
เพื่อนเพียร เพียรได้อยู่
เอาอีกว่าเผ็ดเลย
ก็ดีละเท่านี้ละ เย็น
บ่เผ็ดดิ
บ่จะเตี้ยแล้วโอเค
ใส่อะไรโต
ยังกินเพชรไปอ่ะ
กินเผ็ดได้ปะบ่เผ็ดดินี่
เออใส่ลงไปอีกบ่พี่ผู้มันเป็นยังหรอก
ใส่ดีครับ
ละ
แล้วกลับเอามีบ่เกลือเขา
นี่ของปีนี่ ม่วงนี่ หวาน
ทำกันต่อ
การ
นี่ใส่นี่ได้
ไปพอกันตอนซิมแล้วครับ
ไปพึ่งเขาถ่ายรูปนะเขาถ่ายรูปนะกดซื้อไว้เออ
ไปแล้วอ๋อไปแล้ว คือสะท้อนแสงสิวะต้องมั่งสิวะ
ทางพูน
งานนี่ครับ
ว่าในทางพูนแมนครับ นั่งห่วงนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
สุดยอดครับ
แซ่บเลย
ครับหนึ่ง
ม่วน กินเขาเฮ้ย
เยอะนะ
อ๋อมีพักไอ้ รอตำหงก็
โอ้
ลองชิมดูเถอะก้อยของ
เห็นไหม ได้ไหม เนี่ยโอ้
เกี่ยวม่วงเขาเห็ดเฟียนมั้ง อืม
เออ
ครับกัน ในการ
เอาคำเมาเลย จัดเดี๋ยวแล้ว
มันมืด
มันมืดอีป่ะ
ลงไป
ได้แล้วเพื่อนมันต้องใส่แฟลชแล้ว
นี่ครับ ก้อยกะปอม
เป็นไงจัด อูฮักเซียลองซิมก้อยกะปอมครับ
แซ่บครับ
เหมือน
ในการอยู่
นั่นแหละ ต้องมีอีกคำที่สอง
งาม มันแซ่บดิ
เออ
ในการอยู่กัน
นั่น
เดี๋ยวไป
แต่ว่ามีผักกลับว่ะ
ตั้งนะ
บ่
นี่ครับ
อันกามม่วงไหม
โอ้มันอ่ะนะมันแก่แล้วอ๋อ
แมนแกปูแก
โอเค
โอ้สีนี่นะโอ้นะ
โอเค
คำเมากันครับไป แซ่บนี่ก่อน
มันเหนียวตัวก็ใหญ่เป็นยาน
มันต้องเป็นตัวผู้นะมันตัวเองนะ
คำเมากันจานครับเมาก่อน
ข้าวเหนียวมึงข้าวใหญ่เลย โอ้ว้าวลองดูมาตำหุ่งมันแซ่บว่ะ ตำหุ่งทำใช่เพื่อนแม่นตำหุ่งบ้านยังบ่
ได้เดี๋ยว
หน้าเดียว อืม สุดยอดครับรายการ นัว
แล้ว
นัว มาก
บีบขาปะ
ครับเลย
ฮะ
ครับไอ้
ขายัง
แค่หมู
แมน
บ่มีหรอก
มันเบิด
ทำเมียว คำเมากัน
ต่อเลยครับต่อ
จ้ะ
อืมมันจะแข็งแล้ว
น้ำลายเลยนะ
โอ้แซ่บอีแบบเป็นไงคุณเจ้าว่าสำหุง
สุดยอดเลย
เอามาแล้ววะ
มันออกแบบนัวเลยไหม
ถูกต้องเพื่อน
บ่เผ็ดบ่เปรี้ยวบ่หวานบ่หยังนัวอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวไก่วีเซียนมากินอยู่นี่เลย
นัว
ยำกระปูใส่หิ้งเมาครับเพื่อน
เอาไหม
แซ่บเลย ในการเลยเนี่ย
เขาเนี้ย
เอาแล้วขอ
เอาเลย
เขาเนี้ยกินเองเนี่ย
สิหิวเนี่ย
โอ้ มักเลยว่ะ จุดตีนเลย
ในการครับ
อ๋อ ขอจานนะ สูตรเฮา
เอาไป เอาไปจาน
โอ้ มักเข้มกว่านี้ว่ะ อันนี้มันออกม่วงเลย ถ้าแบบน้ำปลา
เดี๋ยวเอามาให้
ครับ
มาเข้มหมด
เฮามากินกับปุ่นกับน้ำปลาเลย นั่งฮ้องนอนไห้ย้อนสงสารใจเจ้าของ เผ็ดว่ะ
ในการ <laughs> ซึ่งเผ็ดซึ่งอะไร
ซึ่ง
ครับ ก้อยกะปอม
ก้อยกะปอมบ่สนเจอตำบักหุ่งเข้าไปมัน
เนาะ
คิดใจเลย
แบบดีว่ะ
แบตมันพอดี แบตไหมมาก่อน